ฝนตกแล้วคิดถึงคนปลูกไผ่จังเลย ตอนนี้ มีฝนตกมา แล้วก็เลยมาถ่ายวิดีโอไว้ ให้ดู ว่ามันเหมาะสำหรับการปลูกไผ่จังเลย ฝนตกอย่างนี้คิดถึงคนที่ปลูกไผ่จังเลยค่ะ นี่ ที่ไทยก็ชอบ ที่ไทยได้ฝน สวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นพันธุ์ไผ่ของเรา ที่เตรียมไว้สำหรับลูกค้านะคะ ฝนตกแล้วอย่าลืมเอาไผ่ไปปลูกนะคะ ต้นไผ่กำลังสมบูรณ์เลยค่ะ เตรียมพื้นที่เสร็จมารับไผ่ไปปลูกนะคะสวัสดีค่ะ